วันนี้จะพามารีวิว Studio ของ SPD นะคะ ของสไป SPD นะ
One moment, one moment, one moment. In my mind, in my mind. One moment, one moment. In this place. One moment, and that's the night. One moment, Sometimes we be finding love, making each other, craving this other, but then it dies. They sing it tougher before we'll discover that each of us has their own grounds. They sing it tougher before we'll discover. That's how I feel about this right now. Holding on, yeah, holding on, yeah, holding on. One moment, one moment, one moment. In my mind, in my mind. One moment, I know I said that I'm, I know in my mind, in this place. One moment, and that's the night. One moment.
แหล่งนี้จะขนาด สิบเก้าคูณเจ็ด เมตรนะคะ ด้านข้างก็ เป็นกระจกด้านหน้าทั้งหมดเป็นกระจกนะแล้วก็ตรงนี้จะมีเขาเรียกว่าบังตาเนาะมีระเบียงเดินหนึ่งเมตร ตัวบังตาเนี่ยเราก็จะมีไม้ระแนงให้ด้วยนะคะแล้วก็ทาสี ดูข้างในประตูจะเป็นบานเลื่อนออกแบบนี้นะคะ มาดูข้างในกันเลยค่ะนี่คือสตูของเขานะ อันนี้ก็คือโต๊ะทำงานของ แต่ละท่านแต่ละท่านนะจ๊ะ มาดูคนนี้นี่
แมว
เขาเขียนว่าอะไรนะแบงค์
มันเป็น
Spider SPD
มันเป็นงาน
อ๋อองเอิงแล้วก็คิมไลท์ใช่ปะ
เขาจะเขียนลงกระจก
มา ก็ตรงนี้นะคะด้านข้าง จะเป็นประตูที่เปิดออกได้นะ ด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกทั้งหมด ส่วนด้านนี้เราจะทำเป็นห้องน้ำให้ด้วยซึ่งมีห้องน้ำเดิมแล้วก็รีโนเวทให้แล้วก็ ทำห้องน้ำใหม่อีกหนึ่งห้องนะคะ จากพื้นถึงฝ้าจะอยู่ที่ระดับสองเมตรห้าสิบนะคะแล้วก็กรอบเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอบดำกระจกก็จะเป็นสีชานะ พื้นหลังนี้ก็จะปูเป็นลามิเนตนะคะทั้งหมด ทั้งด้านนี้แล้วก็ด้านในด้วยเนาะส่วนด้านนอกจะปูเป็นกระเบื้อง อันนี้ก็จะเป็นให้ดูบรรยากาศโต๊ะต่างๆนะคะแล้วก็ไฟก็จะเป็นดาวไลท์ในนี้จะใส่ประมาณห้าสิบสองจุดนะไฟดาวไลท์จะใส่อยู่ที่ห้าสิบสองจุดนะคะแล้วก็แถมแอร์นู่น อันนี้แถมเป็นแอร์ไดกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะจำนวนสามตัวหลังนี้ ไป อ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นตู้เบเกอร์ซึ่งหลังเนี้ยก็จะขนาดใหญ่แล้วก็ใช้ไฟเยอะเนาะเราก็จะใส่เป็นตู้ safety cut เลยนะคะ จำนวนแอมป์เดี๋ยวไปถามช่างไฟก่อนว่ากี่ลูกนะ ก็ในส่วนนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอีกหนึ่งห้องที่เราทำไว้ให้นะคะเพื่อที่ว่าอาอาจจะเอาไว้เพื่อประชุมกันได้แต่นั่นแล้วแต่คนต้องการใช้เนาะก็จะเป็นประตูกระจกอย่างนี้เลยนะคะจะใส่กระจกหมดเลยก็พาไปดูด้านในนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สำหรับใช้ประชุมงานหรือว่าจะไว้ meeting กันของของเขาอะเนาะ สังเกตนะงานหลังเนี้ยลูกค้าจะใช้เป็นสีแบบ สบายตานะคะ ซึ่งไม้ไม้บัวบนเนี่ยก็จะใช้เป็นสีที่ตัดกันไม่มากนะคะแล้วบัวบนบัวล่างมันก็จะติดให้เหมือนเดิมนะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็น จุดที่ออกไปขึ้นระเบียงได้ขึ้นดาดฟ้าได้นะคะ เพราะหลังนี้เราทำดาดฟ้าให้ด้วยมากัน ร้อนหน่อยนะ อ่าอันนี้นะคะจะเป็น ช่วงของดาดฟ้านะคะ ซึ่งว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาใส่เป็นม้านั่งให้อีกนะคะ ตรงนี้จะมีม้านั่งให้ด้วย อันนี้ก็เอาไว้ให้เขาถ่ายงานได้นะคะ ดูเมทัลชีทหน่อย โอ้โหพี่เบนซ์ร้อน ตรงนี้นะคะเราก็จะเดิน ไฟไว้ให้นะ ใส่ตู้กันน้ำให้เรียบร้อย มีท่อเมทัลชีทอันนี้จะใช้เป็น ปูสโคบด้วยนะ หนา ศูนย์จุดสามห้า สีเทา วันนี้มาส่งงานอีกแล้วนะคะ สายไหมเจ็ดสิบหก เป็นบ้านของยูทูบเบอร์นะคะ บ้านสไป SPD หลังนี้จะทำเป็นน่าจะเป็นขายครีมหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอดูเนาะรอดูน้องเขาจะทำอะไร ก็หลังนี้นะคะจะเป็นขนาดเจ็ดเมตรคูณหกเมตรนะคะ ก็ ในส่วนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจกเต็มกระจกเต็ม ตรงนี้จะเป็นบานติดตายนะคะ จากพื้นถึงฝ้าเนี่ยความสูงอยู่ที่สองเมตรห้าสิบก็จะสูงมากสูงกว่าทุกๆหลังที่เราทำกันเนาะ ส่วน ตรงกลางค่ะจะเป็นกระจกบานเปิดแหลกเนาะเพื่อที่ถ้าทำอะไรเนี่ย ก็จะได้ขนของเข้าง่ายออกง่ายนะคะ หลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นการปูกระเบื้อง ซึ่งการปูกระเบื้องแบบนี้มันจะมันจะแน่นในการเดินเนาะเพราะว่าหลังก่อนหน้านี้เขาปูเป็นลามิเนตพื้นมันก็จะนุ่มหน่อยนะคะ อันนี้ก็ให้กระเบื้องลายไม้ลูกค้าจะเป็นคนเลือก แล้วก็จะมีหน้าต่างอยู่สองจุดค่ะ ด้านซ้ายกับขวานะ มีอยู่สองจุด ส่วนเต้าลักเราก็จะทำให้หกจุดนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ทำเป็นอาจจะเป็นเคาน์เตอร์เป็นซิงค์เป็นอะไรเงี้ยแล้วแต่เลย แล้วก็มีไฟให้ทั้งหมด สิบเอ็ด ดวงด้านในนะคะ แล้วเราก็แถมแอร์ไดกิน หลังนี้ก็แถมพิเศษเหมือนเดิมค่ะ หลังนี้จะแถม ตัวนี้เลย หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ก็คือประมาณตันครึ่งเนาะ ก็สีนะคะเนี่ยลูกค้าจะเลือกเป็นสีออกโทนสีไข่ไข่เนาะหลังเนี้ยค่ะ ก็ใช้ไม้บัวด้านบนและด้านล่างเป็นสีขาวเพื่อให้ตัดให้ดูสว่างนะคะ ก็จะมีในส่วนนี้อีกจุดหนึ่ง นะคะ อ่าอันนี้เป็นลูกชายค่ะมารีวิว อันนี้ลูกชายของของเจ้าของ ตัวนี้จะเป็นตู้เบเกอร์นะคะ ตู้เบเกอร์ก็คือ เพื่อไว้ save ที่คัดน้องไว้ตัดเวลามีปัญหาอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีการตอกแค่เกาดินให้ หลังนี้จะจบอยู่ประมาณ สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ พร้อม ตัวนี้ก็จะมีการออกแบบอะไรให้ด้วยพร้อมเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าหลังหลังนี้เป็นหลังที่สองเพราะ เขาทำหลังก่อนหน้านี้แล้วหนึ่ง เนาะก็เดี๋ยว รอน้องมารีวิวกัน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ช่องผู้หญิงสร้างบ้านนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหน้างานสายใหม่กันนะคะ มาพบกับนี่ค่ะ SPD No หนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือไปนะคะ แล้วก็พี่สอนนะคะ คุณแม่
ครับผม
ก็คืออ่าเรามาสร้างกันที่นี่เนาะสร้างที่หน้างาน หลังเนี้ยที่ว่ามีดาดฟ้าด้วยเป็นสตูให้ไปใช่ไหมคะ
ครับ
พี่สอนเป็นคนเลือกใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเลือกเลือกจาก เราไปสร้างที่อุทัยกันแล้วหนึ่งหลังใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็พอที่เรามาสร้างค่ะ เสร็จแล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าดีครับ งานไวดี
เราผลงานอ่ารูปแบบงานความแข็งแรง
ก็โอเคครับแต่
แล้วก็หลังจากที่เราทำหลังนี้นะคะ เราก็จะมีไปอีกหนึ่งหลังคือหลังนู้นนะคะก็คือทำไมถึงทำต่อกับบริษัทเนี่ย
ครับผม อ๋อก็ตอนแรกว่าจะเปิดขายเป็นขายสินค้าเพิ่มเติมของบริษัทเลยครับก็อยากได้มีอีกหลังหนึ่ง
ค่ะ
เป็นพื้นที่ใช้เพิ่มเติม
ก็เลยก็เลยเรียกมาสร้าง
ใช่ใช่ใช่
ก็ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน อยากให้ไปฝากฝากหน่อยว่าที่เราทำกันนะคะประมาณสองเดือนเนาะสองหลัง
ครับ ใช่
การทำงานของช่างเป็นยังไงบ้างคะรบกวน หรือว่าอะไร แบบบริการอะไรเงี้ยค่ะ ดีไหมพี่สอน เพราะว่าส่วนใหญ่พี่สอนจะเป็นคนเลือกเนาะ
ใช่
เดี๋ยวคุณแม่เสริมนิดนึงนะคะคือที่แนะนำไปให้เอาที่ว่าบริษัทของม่วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ได้ดูผลงานแล้ว คือสร้างให้คุณแม่หลังหนึ่งบ้านที่อุทัย คุณแม่ก็ดู หลาย ๆ อย่างเนาะ แล้วก็ตอบโจทย์คุณแม่ แล้วก็เลยแบบไปมีบริษัทนี้สนใจไหมลูกเขาโอเคนะ มาตรฐานมีคุณภาพ แล้วก็เขามีทีมงานที่แบบ
ครับ
ทีมงานพร้อมที่สร้างได้เลย เพราะว่าไปเขาอยากได้เลยไง
แน่นอน
เราก็เลยโอเค แล้วพอมาลองสร้างไปก็เห็นไปก็เข้ามาดูงานเองทุกวัน เพราะปกติไปเขาอยู่บ้านหลังนี้อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ไปก็แบบแม่ไปอยากสร้างอีกหลังนึง ก็เลย โอเค ถ้าบ้านหลังนี้ไปโอเคแล้วไปชอบ เขาก็สามารถต่อยอดได้อีกหลังนึง ค่ะ เพราะว่าเราสามารถแก้งานได้คุยกับช่างได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่า
ว่าอันไหนที่เราอยากให้ปรับเปลี่ยนช่างก็โอเคตามใจลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ผลงานโดยรวมที่เราทำกันมาสองเดือนนะคะชอบเนาะ
ชอบครับ
งั้นก็ อันนี้ค่ะเป็นสตูเนาะเดี๋ยวก็ SPD เขาก็จะมีผลงานของเขาออกมาเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็มาติดตามดูคลิปของ
ขอบคุณครับ
SPD ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แค่นี้เอง